สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆคลิปนี้จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 27 นะครับเดือน 6 2566 นะครับมัดรวม4นอยนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกตินะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้มาดูนะครับว่ารอบไหนเข้าบ้างนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้น่าจะมาแค่ตัวเด่นนะครับกับสายรูดเนาะ นะครับน่าจะมาแค่สายรูดสายเจาะมา1คู่นะครับ สายเจาะเรามา1คู่นะครับพี่ๆก็เฉพาะกิจนะครับผลที่ออก63958นะครับผม ของเราในรอบแรกนะครับใครวิ่ง5นะครับ หรือเอา5ไปรูดเนาะเข้าไปที่58นะครับเน้น57 59เนาะ มา58ซะงั้นนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ14194นะครับรอบนี้ ใครวิ่งรูดที่4นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับเข้าไปที่4194ของเราเข้าในตัวเจาะเน้นๆนะครับ49นะครับในเลขล่าง41ไม่มีนะครับก็ต้องขอโทษบางครั้งบางทีก็อาจจะมีไอบ้างนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ รอบปกติ493กับ83เอ้ย87นะครับรอบนี้ ของเราเลข8ไม่มีนะครับพี่ๆ93ก็ไม่มีเนาะในรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ สำหรับ VIP 767กับ88นะครับ รอบนี้ก็ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ2รอบนี้หลุดนะครับ สรุปแล้วมาแค่รอบเดียวนะครับสายรูดของเราเนาะนะครับ141กับ9449นะครับรอบนี้ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ เลขตารางนะครับที่ผมได้นะครับพี่ๆก็จะเป็นในที่เลข4เลข2เลข3เลข1เลข0นะครับแล้วก็เลข7นะครับ สายวิ่งวันนี้นะครับผมให้เป็นเลขพี่น้องนะครับก็คือวิ่งไปที่2ส่วนสายรูดผมให้ไปที่ เลข3นะครับ20 21 24 27 30 31 34 37นะครับ3ตัวให้ไปที่4 2 7นะครับ4 3 4ก็จะประมาณนี้นะครับในโค้งสุดท้าย 2 กับ 3 นะครับ ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับ จับวินได้นะครับที่เลขตาราง ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางเนาะวันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ขอให้ พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่มารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ